มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเอะใจค่าไฟพุ่ง แจ้งการไฟฟ้าตรวจสอบ เจอดีเข้าให้แล้ว เมื่อไม่นานมานี้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมิเตอร์ไฟฟ้าหลังสงสัยทำไมค่าไฟแพงจัง โดยระบุว่าค่าไฟ 4 เดือนที่ผ่านมาจ่ายแพงจัง คุณพี่ข้างบ้านลักต่อสายตรงเข้าบ้านมันเอง เลวจัด หลังจากตรวจสอบนะคะ พบว่าคนข้างบ้านได้ต่อสายตรงเข้าบ้าน บริเวณใต้มิเตอร์ แล้วก็โยงสายไฟเข้าไปในบ้านของตัวเอง จึงทำให้ค่าไฟของผู้โพสต์นั้นแพงขึ้นมาผิดปกติค่ะ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ โดยผู้โพสต์เองเข้ามาตอบคอมเมนต์ เมื่อก่อนถ้าไม่เปิดแอร์จ่ายแค่ 300 บาท ถ้าเปิดแอร์ก็ 1,500 บาท แต่ 4 เดือนที่ผ่านมา 2,300 ถึง 2,500 นอกจากนี้ผู้โพสต์ยังบอกอีกว่าเริ่มสังเกตความผิดปกติมาได้ 3 เดือน ตอนแรกคิดว่าเป็นเพราะว่าแอร์เก่า แต่พอเดือนที่ 4 ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แต่ค่าไฟกลับขึ้นมามากกว่า 2,000 บาท ก็เลยไปแจ้งการไฟฟ้ามาตรวจสอบ ก็พบว่าข้างบ้านลักใช้ไฟฟ้า ซึ่งก็ยอมรับแต่ก็ไม่ยอมจ่ายชดเชยให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ